นิทานเรื่องกรงทองคำมีนกตัวหนึ่ง มันถูกเลี้ยงในกรงทองคำ กรงนั้นหรูหรา อาหารพร้อมไม่ต้องลำบากหาเอง คนทั้งเมืองอิจฉา มองว่านกตัวนี้โชคดี แต่นกกลับเศร้า เพราะทุกวันมันทำได้แค่บินวนอยู่ในกรง มองออกไปเห็นท้องฟ้า แต่ไปไม่ถึง วันหนึ่ง กรงเปิดออกโดยบังเอิญ นกมองฟ้า มองอิสระ แต่ก็ลังเล มันกลัวจะไม่มีใครให้อาหาร กลัวจะเหนื่อย กลัวจะลำบาก สุดท้ายมันเลือกกลับเข้าไปอยู่ในกรงเดิม ปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยในนี้ก็ปลอดภัย ในชีวิตจริง หลายคนก็กำลังอยู่ในกรงทองคำแบบนั้น งานที่มั่นคงแต่ไม่รัก ชีวิตที่สบายแต่ไม่สุข คำถามคือ เรากำลังเลือกความสบาย หรือเลือกอิสระที่จะทำให้เรามีความสุขจริงๆ กันแน่